นั่ง เปิดสโคปลุกทันทีแล้วกดยิง ก็จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับน้องๆที่ขอดูแท็กติกการตั้งค่าปุ่มในมือถือนะครับสำหรับวิธีการ ลุกนั่งยิงหัวนั่นเองนะครับหรือนั่งลุกยิงหัวนี่แหละครับนะนี่เป็นวิธีการตั้งค่าของพี่นะครับซึ่งให้มันไวแล้วก็นี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าการตอบสนองให้มันยิงง่ายขึ้นแบบนี้ครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูสเต็ปนิ้วตามที่น้องๆขอมาแล้วก็ ให้ดูว่าการตั้งค่าและการกดเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แบบช้าๆนะครับแบบอธิบายให้เข้าใจตามที่น้องๆขอมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่เป็นแท็กติกเวลาเราเล่นนะครับนะไม่ว่าศัตรูจะอยู่นิ่งหรือศัตรูเคลื่อนไหวเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้ลุกนั่งยิงหัวได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เนี่ยครับเราต้องกดไวๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ กดนั่งสโคปลุกแล้วยิงทันทีกดยิงย้ำๆด้วยนะครับ เตรียมดูอีกทีครับเนี่ยฮะ นั่งสโคปลุกยิงแบบนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังตามที่น้องๆให้สอนนะครับก็เริ่มจากสับปืนก่อนนะครับเวลาเราซ้อม เห็นไหมครับ ดูอีกครั้งครับ สับปืน กดนั่ง เปิดสโคป กดลุก แล้วก็ยิง แล้วก็เปลี่ยนปืนได้เลยนะครับเพื่อ วิ่งได้ไวขึ้นนะครับ น้องๆก็ลองฝึกดูครับทำไวๆซ้อมตรงนี้ก่อนครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ นั่งสโคปลุกยิง